ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านนะคะ สนใจติดต่อหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน อี พี นี้มีทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะคะ สนใจติดต่อหรือทักหาน้องได้เลยนะคะ ราคาองค์ละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ สององค์ ห้าร้อย บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งเป็นพระผงนางกวักนะคะ พระผงนางกวักสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ พระผงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระผงสวยๆพร้อมกรอบให้พี่แบบนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อหาน้องได้เลยนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สององค์ห้าร้อย บาทนะคะ สององค์ห้าร้อย บาท พระเก่าสวยๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ มีที่ช่องของน้องนิชานะคะ เก่าๆสวยๆราคาเป็นกันเองแบบนี้นะคะ มีที่ช่องน้องนิชาพาบ้านเท่านั้นนะคะ สนใจทักทายหาน้องได้เลยนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ องค์ละ สามร้อย บาท องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สอง องค์ที่สองเป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อล้อพิมพ์นะคะ ของหลวงพ่อปานนะคะ เหรียญหล่อล้อพิมพ์ของหลวงพ่อปานนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อปานนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ พี่ขาองค์ละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ หากพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สององค์ห้าร้อย บาทนะคะ สององค์ห้าร้อย บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระเก่าพระสวยแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะพี่ มีที่ช่องน้องนิชาพระบ้านนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามร้อย บาท สององค์ห้าร้อย บาทนะคะ สององค์ห้าร้อย บาท ส่งฟรี ส่งฟรีทุกกล่องเลยนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินค่าส่งให้พี่ๆเลยนะคะ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สี่ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ พระผงสุพรรณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกก็เป็นรูปหล่อเหมือนกันค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม องค์ละสามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พระบ้านสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมหรืออยากได้รูปชัดเจนนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงพ่อสีเงินนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อสีเงิน องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หากพี่ๆรับสององค์นะคะ น้องให้ราคาพิเศษนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้น ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆเช่นเดิมนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ถ้าองค์เดียว รายการที่เจ็ดนะ อันนี้รายการที่แปดแล้วนะคะ พี่ๆขอโทษด้วยนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดก็เป็นพระปิดตาเช่นกันนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ พระสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะ องค์ละสามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ยามเย็นๆพี่เลิกงานนะคะ มาดูน้องได้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยเท่านั้นนะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ พระบ้านสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาท ปิด ปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม พระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดสวยๆนะคะ องค์ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หลวงปู่ทวดสามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆอยากได้รูปชัดเจนโทรหาน้องได้นะคะ ข้างหลังมีฉอฉิงด้วยนะคะ ข้างหลังมีฉอฉิงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาท รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นชินชินบัญชรนะคะ ชินบัญชร ชินบัญชรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังมีเขียน ว่าชินบัญชรนะคะ ยอหญิงสอเสือสอเสือนะคะ องค์ที่แปดสิบแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ รายการนี้ พระ พระ พระที่เขาทำมานะคะ ที่เขาผลิตมาหรือปลุกเสกมานะคะ ลำดับที่แปดสิบแปดหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจนะคะ องค์ละสามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สององค์ห้าร้อยบาท พระเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กิ่งชินบัญชรนะคะ ลำดับที่แปดสิบแปดนะคะ พระเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบผ่านไปนะคะ มาเริ่มรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาทนะคะ เหรียญเก่า เหรียญเก่าสวยๆเลยนะคะ หากต้องการรูปเพิ่มเติมหรือรูปชัดเจนนะคะ ให้ติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อโศกวัด ปากคลอง บางคกนะคะ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโศกนะคะ เหรียญหลวงพ่อโศกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อหาน้องได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ แอดไลน์ก็ได้หรือโทรมาก็ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน องค์ที่สิบสามนะคะ องค์ที่สิบสามก็เป็นเหรียญเช่นกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะ เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดทุ่งฟุ้งเชียงเชียงใหญ่นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะ เหรียญหลวงพ่อจันทร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อจันทร์สวยๆ สวยๆให้พี่ชมเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาท จะสั่งหนึ่งองค์หรือสององค์น้องก็ส่งฟรีให้พี่ๆนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับพี่ๆทุกท่าน หลวงพ่อจันทร์นะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อดอกพิกุลนะคะ เหรียญหล่อดอกพิกุลของหลวงปู่บุญนะคะ เหรียญหล่อดอกพิกุลหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเป็นพระเก่านะคะ พระเก่าพระเก็บนะคะ เอามาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ เหรียญหล่อดอกพิกุลหลวงพ่อหลวงปู่บุญนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็น พระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคล้ายนะคะ วัดพระเงินนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคล้ายวัดพระเงินนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ พระสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆให้พี่รับชมเลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีทุกกล่องนะคะ ส่งฟรีทุกกล่อง ไม่ว่าพี่ๆจะสั่งหนึ่งกล่องหรือจะสั่งหนึ่งองค์หรือสององค์นะคะ น้องก็ส่งฟรีนะคะ อันนี้องค์ละสามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอเลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆพร้อมของใช้งานแล้วนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ พระซุ้มกอ พระซุ้มกอสวยๆเลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆแล้วนะคะ พร้อมให้พี่ๆของใส่ได้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาททุกรายการนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ พระซุ้มกอนะคะ หากพี่ๆสนใจสามารถโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ รายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเป็น เหรียญใบโพหลวงพ่อลีนะคะ เหรียญใบโพหลวงพ่อลีเลี่ยมกรอบมาให้แล้วเช่นกันนะคะ เหรียญใบโพหลวงพ่อลี สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่พระเก่าสวยๆแบบนี้นะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ หลวงพ่อลีนะคะ หลวงพ่อลีองค์ละสามร้อยบาทนะคะ มารายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นพระพิมพ์สมเด็จนะคะ พระพิมพ์สมเด็จหลวงพ่อคล้ายนะคะ วัดพระเงินเช่นกันนะคะ หลวงสมเด็จหลวงพ่อคล้ายวัดพระเงินนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้า สององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สององค์ห้าร้อยบาท พระสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สององค์ห้าร้อยบาท รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าเป็นพระผงยาหลวงปู่บุญนะคะ พระผงยาหลวงปู่บุญองค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ หากพี่ๆสนใจสามารถโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ องค์ละสามร้อยบาท ติดต่อสนใจหรือแอดไลน์มาหาน้องได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ อันนี้ก็เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ มาถึงรายการสุดท้ายของ อี พี วันนี้นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน รายการสุดท้ายเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สวยๆแบบนี้ให้พี่ๆสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ มีกรอบให้พี่ๆเลยนะคะ มีกรอบพร้อมใช้งาน มีห่วงคล้องให้พี่ๆเลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พระสมเด็จวัดระฆัง องค์ละสามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะสั่งหนึ่งเกาะหนึ่งองค์หรือสององค์น้องก็ส่งให้ฟรีนะคะ องค์ละสามร้อยบาทเลยนะคะ พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ค่ะมานี้ก็มีรายการมานำเสนอพี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะคะ หากพี่ๆสนใจสามารถติดต่อมาหาน้องได้เลยนะคะ ที่น้องนิชาพระบ้านนะคะ สนใจติดต่อหรือแอดไลน์นะคะ ได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ ได้ทั้งโทรและแอดไลน์นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินให้พี่ๆทุกท่านนะคะสำหรับ อี พี วันนี้ของยามเย็นวันนี้นะคะ ก็มีพระมานำเสนอพี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ สนใจติดต่อน้องได้เลยนะคะ พระบ้านสวยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้น้องก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ